หกนิสัยที่นำไปสู่ความยากจน แม้มีเงินหลายแสนบาทก็ไม่พอ
คุณเคยเห็นไหมครับ บางคนทำงานหนัก รายได้เดือนละแสน ใช้ชีวิตหรูหรา แต่พอมีเรื่องฉุกเฉิน กลับไม่มีเงินเก็บสักก้อน ต้องไปหยิบยืมคนอื่น ความจริงแล้วคนแบบนี้ไม่ได้จนเพราะหาเงินไม่เก่ง แต่จนเพราะนิสัยบางอย่างที่ค่อยๆ ขโมยเงินไปจากกระเป๋าโดยไม่รู้ตัว วันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะ หก นิสัยพาจน ที่ต่อให้คุณมีเงินเป็นแสนๆ ก็ไม่มีเหลือเก็บ ถ้าคุณยังทำอยู่ ชีวิตการเงินของคุณจะไม่มีวันมั่นคงครับ นิสัยที่ หนึ่ง ใช้ก่อนคิดทีหลัง หลายคนคงคุ้นเคยกับประโยคที่ว่า ได้เงินมาก็ต้องให้รางวัลตัวเองหน่อย ซึ่งความจริงแล้ว การให้รางวัลตัวเองไม่ใช่เรื่องผิดครับ แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนไปไม่ถึงฝั่งฝันทางการเงิน ก็คือการใช้ก่อนคิดทีหลัง ลองสังเกตดูนะครับ บางครั้งเราได้เงินพิเศษมา เช่นโบนัส สิ่งแรกที่ผุดขึ้นในหัวคือ ซื้ออะไรดี มากกว่าคิดว่าจะเก็บยังไงดี สุดท้ายโบนัสก้อนนั้นก็ละลายหายไปกับของฟุ่มเฟือย เช่น โทรศัพท์เครื่องใหม่ กระเป๋าแบรนด์เนม หรือการกินหรูอยู่แพงไม่กี่มื้อ แล้วผ่านไปเพียงเดือนเดียว กลับพบว่ากระเป๋าสตางค์ก็ยังบางเหมือนเดิม นิสัยแบบนี้ทำให้เราไม่มีวันรู้จักความมั่นคงครับ เพราะรายได้เข้ามาแค่ผ่านมือ ไม่เคยหยุดพักอยู่กับเราเลย วิธีแก้ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องเปลี่ยนลำดับความคิด จากใช้ก่อนแล้วค่อยเก็บ มาเป็นเก็บก่อนแล้วค่อยใช้ ลองกันเงินไว้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทันทีที่ได้รับ แล้วค่อยใช้ที่เหลือ ถึงแม้แรก ๆ จะรู้สึกอึดอัด แต่เชื่อเถอะครับ เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะขอบคุณตัวเองที่เริ่มเก็บตั้งแต่วันนี้ นิสัยที่ สอง ติดหรูเอาหน้า อีกหนึ่งนิสัยที่ทำให้ใครหลายคนพังทางการเงิน ก็คือความคิดที่ว่า ต้องมีของแพง ต้องดูดี คนอื่นจะได้มองว่าเราไม่แพ้ใคร คนที่ติดหรู เอาหน้า มักซื้อของเกินฐานะของตัวเอง รถหรูที่ค่างวดสูงจนเกือบครึ่งหนึ่งของเงินเดือน มือถือรุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งๆที่เครื่องเก่ายังใช้งานได้ดีอยู่ หรือกระเป๋าแบรนด์เนมที่ซื้อมาเพราะอยากให้คนอื่นเห็นว่าเรามีเหมือนเขา ปัญหาคือสิ่งเหล่านี้หมดค่าครับ รถหรูป้ายแดง ขับออกจากโชว์รูม วันรุ่งขึ้นก็ราคาตกแล้ว เมื่อถือใหม่ อีกไม่นานก็มีรุ่นใหม่กว่ามาแทนที่ กระเป๋าแพงๆ ใช้ไปไม่กี่ปี ก็กลายเป็นของตกรุ่น แต่สิ่งที่ไม่เคยหมดไป คือหนี้ที่เรากู้หรือรูดบัตรเอามาซื้อ คนจำนวนไม่น้อยเลยที่ดูภายนอกหรูหรา มีทุกอย่าง แต่จริง ๆ แล้วข้างในเต็มไปด้วยความกังวล เพราะทุกเดือนต้องดิ้นรนหาเงินมาใช้หนี้สินพวกนี้ ข้อคิดจากนิสัยนี้คือ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ของแพง แต่ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตที่ไม่เกินตัว เราซื้อความสุขระยะสั้นด้วยหนี้ระยะยาว มันคุ้มจริงหรือครับ ถ้าวันนี้คุณลดความอยากอวด ลดความอยากให้คนอื่นมองว่าดูดี แล้วเลือกใช้ชีวิตตามกำลังที่มี คุณจะได้สิ่งที่มีค่ากว่าของหรูหราใดๆ นั่นคือความสบายใจ นิสัยที่ สาม ใจใหญ่ เลี้ยงเพื่อน หลายคนอาจเคยเจอ หรือบางทีก็อาจเป็นตัวเราเอง เวลาไปกินข้าวกับเพื่อน มักจะเป็นคนรีบควักเงินออกมาเลี้ยง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจ่ายเอง พูดไปเหมือนง่ายนะครับ แต่จริงๆ แล้วเงินนั้นอาจเป็นเงินเก็บก้อนเล็กๆ หรือบางครั้งก็รูดบัตรเครดิตด้วยซ้ำ สาเหตุที่ทำแบบนี้ไม่ใช่เพราะรวยหรอกครับ แต่เพราะอยากได้คำชมชั่วคราว อยากให้เพื่อนมองว่าเราใจป้ำ ใจใหญ่ ไม่งก ไม่ขี้เหนียว เหมือนได้ภาพลักษณ์ที่ดูดีต่อหน้าคนอื่น แต่สิ่งที่ตามมาคือ กระเป๋าตังค์เราบางลงทุกครั้ง และที่น่าเจ็บใจที่สุดก็คือ พอถึงเวลาที่เราลำบากจริง ๆ กลับไม่มีใครยื่นมือมาช่วย เพราะความจริงก็คือ คนที่กินฟรีเขาอิ่มแค่ตอนนั้น แต่เขาไม่ได้รู้หรอกครับ ว่าเรากำลังเดือดร้อนแค่ไหน เลี้ยงเพื่อนได้ครับ แต่ต้องเลี้ยงในขอบเขตที่พอดี อย่าใช้เงินเพื่อซื้อคำชม เพราะคำชมนั้นอยู่ไม่นาน แต่หนี้อยู่ยาวนานกว่านั้นจำไว้ง่าย ๆนะครับ เพื่อนไม่ได้จำว่าใครเคยเลี้ยงเขากี่ครั้ง แต่เราต่างหากที่จะจำได้ว่าเงินหายไปกี่บาท ข้อคิดจากนิสัยนี้คือ ถ้าคุณอยากเป็นเพื่อนที่มีคุณค่าจริง ๆ ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงโชว์ แต่เป็นคนที่อยู่ข้างๆ เวลาเพื่อนเดือดร้อน นั่นแหละครับ คือการลงทุนมิตรภาพที่แท้จริง นิสัยที่ สี่ ชอบผ่อนทุกอย่าง ประโยคที่คุ้นหูกันบ่อยมาก ไม่มีเงินก็ซื้อได้ ขอแค่ผ่อน คำพูดนี้ฟังดูเหมือนทำให้ชีวิตง่ายขึ้นนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันคือกับดักที่น่ากลัวที่สุดของคนในยุคนี้เลยทีเดียว หลายคนเริ่มต้นจากของเล็กๆ เช่น มือถือ ทีวี ตู้เย็น หรือมอเตอร์ไซค์ พอรู้สึกว่าผ่อนได้ ก็ติดนิสัย กลายเป็นว่าทุกอย่างที่อยากได้ ไม่ว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็น ก็เลือกผ่อนก่อนคิดทีหลัง มือถือใหม่ปีละเครื่อง รถคันใหญ่เกินรายได้ หรือแม้แต่เฟอร์นิเจอร์หรูๆในบ้าน ก็ใช้วิธีเดียวกัน สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เงินเดือนออกมาแต่ละครั้ง ยังไม่ทันได้คิดว่าจะใช้ทำอะไรหนี้ผ่อนรายเดือนก็ยกขบวนเข้ามาหักออกไปเกือบหมดแล้ว เหมือนทำงานให้ธนาคารหรือไฟแนนซ์มากกว่าจะทำงานเพื่ออนาคตของตัวเอง ถ้ามองดีๆ การผ่อนคือการดึงอนาคตมาใช้ก่อนเวลา แต่อนาคตนั้นไม่ได้มาฟรีๆ มันมีดอกเบี้ยบวกเข้ามาด้วย ซึ่งนั่นหมายความว่า เราซื้อของชิ้นเดียว แต่ต้องจ่ายแพงกว่าคนที่ซื้อสดเสมอ นิสัยที่ ห้า ไม่รู้จักลงทุนในความรู้ หลายคนมักจะเข้าใจผิดว่า การลงทุนมีแต่เอาเงินไปซื้อหุ้น ซื้อที่ดิน หรือทำธุรกิจเท่านั้น แต่จริงๆ แล้ว การลงทุนที่สำคัญที่สุดคือ การลงทุนในความรู้และทักษะของตัวเอง เราทำงานมาหลายปี เงินก็ได้ใช้จ่ายปกติ แต่ถ้าไม่เคยหาความรู้ใหม่ ไม่เคยฝึกทักษะเพิ่ม ไม่เรียนรู้วิธีการจัดการเงิน หรือแม้แต่การบริหารชีวิต รายได้ก็จะหยุดนิ่งอยู่ที่เดิม เหมือนวิ่งอยู่บนลู่วิ่ง เหนื่อยเท่าเดิม แต่ไม่เคยก้าวไปข้างหน้าเลย ลองสังเกตสิครับ มีคนทำงานมา สิบ ปี เงินเดือนแทบไม่ต่างจากวันแรกที่เริ่มงาน เพราะตลอด สิบ ปีนั้น เขาทำงานซ้ำๆแบบเดิม ไม่เคยพัฒนาทักษะ ไม่เคยเรียนรู้อะไรใหม่เลย ผลคือ โอกาสเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือแม้แต่โอกาสหารายได้เสริม ก็ไม่เคยเข้ามา ในขณะที่อีกคนอาจจะเริ่มงานพร้อมกัน แต่เขาเลือกเอาเงินเล็กน้อยมาซื้อหนังสือ ฟังคอร์สออนไลน์ หาความรู้เรื่องการเงิน การลงทุน หรือแม้แต่ฝึกทักษะใหม่ๆ ที่ตลาดต้องการ สิบ ปีผ่านไป คนนี้กลายเป็นคนที่รายได้โตขึ้น มีทางเลือกมากขึ้น เพราะเขาลงทุนในสมองของตัวเองมาตลอด นิสัยที่ หก ขาดวินัยทางการเงิน หลายคนมีความตั้งใจดีนะครับ อยากเก็บเงิน อยากมีเงินก้อนสำหรับอนาคต แต่ปัญหาคือไม่มีวินัย เก็บบ้างไม่เก็บบ้าง วันนี้ได้เงินมาก็อาจเก็บ แต่พอพรุ่งนี้มีของที่อยากซื้อ ความตั้งใจนั้นก็หายไปหมดเลย เหมือนกับการออกกำลังกายครับ ถ้าเราทำไม่ต่อเนื่อง วันหนึ่งสองวันก็ไม่เห็นผลอะไร แต่ถ้าทำสม่ำเสมอ ถึงแม้จะไม่เยอะ แต่ผลลัพธ์จะค่อยๆสะสม จนเห็นความเปลี่ยนแปลง การเงินก็เหมือนกันครับ คนที่เก็บเงินไม่สม่ำเสมอ จะไม่มีทางสร้างเงินก้อนใหญ่ได้เลย เพราะนิสัยสำคัญกว่าจำนวนเงิน บางคนได้เงินเดือนเยอะ แต่ไม่มีระบบบังคับตัวเองให้หักเก็บ พอสิ้นเดือนก็หมดไปเลย ในขณะที่บางคนได้เงินเดือนปานกลาง แต่เขามีวินัย ตั้งระบบหักเงินอัตโนมัติ เก็บเดือนละนิด แต่หลายปีผ่านไปกลับมีเงินก้อนใหญ่ในมือ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า ความร่ำรวยไม่ได้ขึ้นอยู่กับรายได้อย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอในการเก็บ ถ้าไม่มีวินัย สุดท้ายต่อให้ทำงานหนักแค่ไหน ก็ไม่มีอะไรเหลือเป็นของตัวเอง คุณลองสังเกตดูสิครับ หลายคนมีรายได้เดือนละแสนกว่าบาท แต่สุดท้ายกลับไม่มีเงินเก็บเลย ในขณะที่บางคนมีรายได้เพียงครึ่งหนึ่ง แต่กลับมีเงินก้อน มีบ้าน มีชีวิตที่มั่นคง ความจริงแล้วเงินไม่เคยหายไปไหนหรอกครับ มันไหลไปตามนิสัยและพฤติกรรมของเรา ใช้ก่อนคิดทีหลังก็มักจะหมดก่อนสิ้นเดือน ติดหรูเอาน่า เงินก็ละลายไปกับของที่ไม่มีค่า ใจใหญ่ เลี้ยงเพื่อน แต่ไม่มีใครช่วยได้เวลาเราลำบาก ชอบผ่อนทุกอย่าง สุดท้ายชีวิตก็กลายเป็นทาสหนี้ ไม่รู้จักลงทุนในความรู้ รายได้ก็ไม่เคยงอกเงย และที่สำคัญที่สุดคือ ขาดวินัยทางการเงิน ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเงินไม่พอ แต่เพราะพฤติกรรมที่ทำให้เงินไม่เหลือ ฝากข้อคิดสั้นๆ ก่อนจบรายการวันนี้นะครับ คนรวยไม่ใช่เพราะหาเงินเก่ง แต่เพราะรู้จักเก็บและใช้เป็น คนจนไม่ใช่เพราะไม่มีเงิน แต่เพราะนิสัยบางอย่างทำให้เงินที่ได้มาไม่เหลืออยู่เลย ถ้าเราเปลี่ยนนิสัยเล็ก ๆ เหล่านี้ได้ ต่อให้รายได้น้อย ก็จะค่อยๆ มั่งคั่งขึ้นในวันข้างหน้า แต่ถ้าไม่เปลี่ยน ต่อให้มีรายได้เดือนละแสน ก็อาจไม่ต่างอะไรกับการตักน้ำใส่ตะกร้าเลยครับ